บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด มี หก ข้อนี้ถูกตัดเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ดูก่อนพลาดเสียเงิน ใครที่มี หก ข้อนี้ครับ คุณจะถูกตัดเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท มาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ถูกตัดเงินนะครับสำหรับคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รีบดูแล้วทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็อย่าไปมีครับ หก ข้อนี้เท่านั้นเอง คุณก็จะไม่ถูกตัดเงิน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ โอเค มาดูกันว่าแต่ละข้อมีอะไรบ้างครับ เริ่มต้นด้วยข้อที่หนึ่งครับ ข้อแรกเนี่ยคือการใช้เงินค่าซื้อสินค้าไม่หมด การที่คุณใช้เงินค่าซื้อสินค้าไม่หมดครับ มีเงินเหลือในเวลา ห้าทุ่มของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด เนี่ย ก็จะตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยครับ ดังนั้นเนี่ย หากว่าคุณยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ในส่วนตรงนี้นะครับของเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาท คุณต้องหาโอกาสไปใช้แล้วนะครับ หรือว่าคุณใช้แต่ยังเหลืออยู่ครับ อาจจะเหลือเป็นยอดไม่เยอะครับ เป็นยอดหลัก สิบ นะ ประมาณ สิบ บาท ห้าสิบ บาท อะไรแบบนี้ที่ค้างเอาไว้ครับ แนะนำว่าให้หาโอกาสไปใช้ให้หมด เพื่อจะได้ไม่ถูกตัดเงินออกไป เพราะว่าถ้าหากว่าคุณถูกตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยเนี่ย ปัญหาก็คือเงินจะถูกตัดแล้วก็ไม่สามารถเอาคืนกลับมาได้นะครับ ตัดแล้วตัดเลยไม่สามารถเบิกนำกลับมาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆ ต้องฝากกับทุกท่านครับ ข้อที่หนึ่งครับ หากคุณมีเงินซื้อสินค้าเหลือครับ สามร้อย บาทตรงนี้เนี่ยให้รีบเอาไปใช้ ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยเงินอาจจะเหลือเป็นเศษๆแต่ไม่ได้เยอะมากนะ อาจจะสิบ บาทแล้วมันซื้อสินค้าไม่ได้ คุณก็ใช้สิทธิ์สวัสดิการไปนะบางส่วน แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จ่ายเงินสดผสมกันไปเพื่อให้ได้ยอดของซื้อสินค้านั้นๆนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งครับ ใช้เงินค่าซื้อสินค้าไม่หมดครับ ก็จะโดนตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยครับ โอเค นี่คือข้อแรก นอกจากจะมีการตัดนะครับ ยังไม่พอนะครับ จะมีการตัดอีกนะ เงินอื่นๆอีก ก็เงินที่จะตัดอีกเนี่ย ยังมีอีกมากนะครับ ที่จะทำการตัดต่อ ซึ่ง โอเค มาดูกันข้อที่สองต่อไป ก็คือ จะมีการตัดเงินค่าก๊าซหุงต้มครับ ที่คนใช้ไม่หมด มีเงินเหลือเนี่ยให้ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ก็จะตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลย การตัดเงินก๊าซหุงต้มเนี่ย ตรงนี้คือ แปดสิบ บาท ที่จะโดนตัดนะครับ บอกเลยว่าคนที่จะโดนเนี่ย โดนกันเยอะมากๆนะ ถ้าคุณอยากไม่อยากโดนที่จะตัดในส่วนตรงนี้เนี่ย ก็คือวิธีแก้ก็คือต้องหาร้านไปใช้แล้วนะครับ ร้านไปใช้ก็คือร้านที่ไปใช้ก๊าซหุงต้ม หลายๆคนเนี่ยบอกว่าโอ้ไม่รู้จะไปใช้ที่ไหนนะ ก็คือคุณจะต้องหาโอกาสใช้ นะครับ ไปหาที่ใช้ได้เลยครับ ร้านลองถามคนที่แถวอยู่แถวบ้านแถว หมู่บ้านหรือว่าใกล้เคียงของคุณก็ได้นะครับ ชุมชนคุณเนี่ยลองไปถามว่าเขาใช้กับที่ไหนก็ ไปใช้ หรือบางทีเนี่ยก็ ไปใช้ซื้อครับ สมมุติว่าคนในครอบครัวคุณเนี่ยเขาต้องการซื้อก๊าซหุงต้มพอดีก็ไปใช้ในส่วนตรงนี้ไปส่วนลดได้นะครับ ช่วยเหลือกันนะ ตรงนี้เนี่ยก็คือ แปดสิบ บาทเลยแล้วเนี่ยต้องใช้หาโอกาสไปใช้ครับ ใช้ให้ก่อนที่จะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ ก็ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค ก็ข้อที่สองครับ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปนะครับ ก็คือข้อที่สาม ใช้เงินค่าเดินทางไม่หมดครับ มีเงินเหลือใน ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ก็จะตัดเงินที่เหลือออกไปเช่นเดียวกัน แต่เงินตรงนี้เนี่ยที่จะตัดเนี่ยเป็นเงินค่าเดินทาง เงินเดินทางตัดมีเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เหลือกันเนี่ยจะพลาดกันเหลือก็คือค่าเดินทางตรงนี้แหละ ค่าเดินทางตรงนี้ ก็คือมีมากถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ซึ่งคุณสามารถเดินทางผ่านระบบ การเดินทางถ้าคุณอยู่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมันจะสะดวกเพราะว่ามันจะมีทางเลือกให้เยอะมี บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันคุ้มนะครับ แต่บางคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับ จังหวัดอื่นๆที่ไม่ใช่กรุงเทพและปริมณฑล ก็จะต้องหาโอกาสไปรถทัวร์รถตู้รถไฟ ซึ่งผมเข้าใจครับว่าคุณอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าบางทีมันต้องเดินทางข้ามจังหวัด มันไม่ได้เดินทางแค่ในบริเวณใกล้ๆนะครับ แต่ สุดแล้วแต่นะครับ ก็ลองสอบถามคุณสมมุติว่าเป็นรถสองแถวหรืออะไรแถวบ้านเนี่ยดูบริษัทเขาว่าเขารับที่จะใช้บัตรสวัสดิการไหม ถ้ารับครับ คุณก็รวมๆตัวกันไปใช้กัน หรือบอกต่อคนในชุมชนคุณด้วยครับว่าคุณใช้สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยมันได้ จะได้เงินไม่เหลือกัน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเยอะนะครับ ถ้าคุณใช้เงินตรงนี้ได้ แล้วทำธุระของคุณเนี่ยมันก็ประหยัดค่าเดินทางไปเยอะนะ เพราะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คุณนำไปเดินทางรถไฟหรืออะไรก็ได้ ประหยัดเงินไปค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะครับนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือข้อที่สาม ใช้เงินค่าเดินทางไม่หมดก็จะตัดเงินที่เหลือออกไปในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ จะตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลย ต่อไปข้อที่สี่ครับ ก็บัตรประชาชนหมดอายุเนี่ยหรือว่าหายครับ ตรงนี้คุณจะต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าบัตรหายปุ๊บสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐของคุณเนี่ยมันก็จะหายไปพร้อมบัตร ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่และยืนยันตัวตนใหม่ ยืนยันตัวตนเหมือนที่คุณยืนยันตัวตนปกติเลยนะครับไปยืนยันตัวตนอีกรอบหนึ่งเพื่อกำหนดรหัสพินหกหลักใหม่อีกครั้งครับและจะได้สามารถใช้เงินให้ทันกรณีที่บัตรประชาชนหายแล้วเงินมันยังเหลือเนี่ย คุณก็ต้องรีบไปทำบัตรประชาชนใหม่แล้วก็ยืนยันตนใหม่ให้ทันก่อนที่เงินที่เหลือของคุณเนี่ยในข้อหนึ่ง สอง สามที่ผ่านมา นะครับ จะหมดวันที่นะครับพอหมดวันใช้เนี่ยก็จะตัดไปนั้นเนี่ยต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่และยืนยันตนใหม่ด้วยครับ ครับข้อสี่ ข้อที่ห้าครับสำหรับคนที่กดรหัสพินหกหลักไม่ถูกติดต่อกันสามครั้งเนี่ย การที่กดคุณกดผิดติดต่อกันสามครั้งครับจะถูกระงับการใช้งาน ทำให้คุณเนี่ยต้องไปยืนยันตนใหม่ครับและต้องไปกำหนดรหัสพินหกหลักใหม่ ด้วยเพื่อที่จะใช้เงินให้ทัน กรณีนี้เนี่ยวิธีที่คุณจะแก้ไขตรงนี้นะครับคือกดให้ถูกแต่ต้นนะจำให้ได้และกดอย่ากดผิดแต่ถ้าเกิดมันพลาดกดผิดไปแล้วครับตรงนี้เนี่ยมันก็ยังสามารถแก้ไขได้นะครับโดยที่การแก้ไขตรงนี้เนี่ย คือการที่คุณจะต้อง คือ ไปทำการตั้งใหม่ครับซึ่งต้องไปทำที่ยืนยันตนนะครับที่คุณไปธนาคารนะครับกรุงไทยออมสินธกส แล้วบอกกับทางเจ้าหน้าที่ครับ พนักงานธนาคารเนี่ยเขาบริการคุณดีแน่นอน ก็บอกว่ามาตั้งรหัสพินหกหลักของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นี่ข้อห้าครับ ข้อที่หกครับไม่พกบัตรประชาชนไปอันนี้เนี่ยเป็นข้อง่ายๆแต่คนโดนกันเยอะการที่คุณไม่พกบัตรประชาชนติดตัวไปทุกครั้งครับจะทำให้ใช้เงินไม่ได้ส่งผลให้ใช้เงินไม่ทัน นั้นข้อนี้ก็สำคัญดังนั้นทุกครั้งที่คุณจะไปใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการให้พกบัตรประชาชนไปติดตัวไปทุกครั้งครับจะทำให้ ใช้เงินให้ทันได้นะครับตรงนี้นี่คือข้อที่หกครับไม่พกบัตรประชาชนติดตัวไปทำให้ใช้เงินไม่ได้ส่งผลให้ใช้เงินไม่ทันดังนั้นต้องพกบัตรประชาชนไปจะได้ใช้เงินทันครับ นี่คือหกข้อนะเอามาดูกันครับนี่คือหกข้อแล้วคุณมีหกข้อนี้หรือเปล่าถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งครับก็จะถูกตัดเงินในส่วนข้อนั้นๆนะโอเค มาดูกันครับหลังจากนั้นปุ๊บเรามาดูเงินที่จะโดนตัดกันครับเงินแรกครับที่โดนตัดนั่นคือสามร้อยบาทที่ผมบอกเป็นเงินซื้อสินค้า กับร้านธงฟ้าประชารัฐร้านที่เขาร่วมโครงการครับเงินต่อไปครับคือเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนในซึ่งในเดือนมีนาเนี่ยจะครบสามเดือนแล้ว ถ้าคุณยังไม่ได้ใช้ตั้งแต่มกราคมกุมภามีนานี้ต้องใช้แล้วนะครับแปดสิบบาทไปหาร้านใช้ได้แล้ว แล้วก็เงินเดินทางครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทที่โดนตัดมากที่สุดก็คือตรงนี้ขสบกบขส บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เอ อาร์ แอล อย่างที่ผมบอกใช้ได้หมดเลยครับรถไฟ นะรถเอกชนร่วมนะครับเอกชนบขสรถสองแถวรับจ้างเอาเป็นว่าคุณจะไปเดินทางที่ไหนคุณไปสอบถามเขาว่าใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการได้ไหมไม่ต้องเขินอายนะเพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเขาเป็นสิทธิประโยชน์ที่รัฐมอบให้ดังนั้น ไม่ต้องไปสนใจครับว่าใครจะว่าอะไรคุณนะครับคุณอยากจะใช้ก็ใช้นะตรงนี้ นะครับโอเคนี่คือตรงนี้เลย รวมถึงเรือโดยสารสาธารณะครับบางที่ก็สามารถเข้าร่วมด้วยนะครับ โอเคนี่ก็คือสามเงินที่จะตัดหลักๆเนี่ยรวมกันเป็นเงินที่จะถูกตัดครับก็คือมีสามร้อยบาท มีแปดสิบบาทแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับรวมกันทั้งหมดที่จะตัดคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ตรงนี้ครับอ่าก็ถ้าคุณไม่อยากโดนตัด ในยอดตรงนี้ก็ อย่าพลาดนะครับที่จะเป็นไป บอกในคลิปนี้นะครับถ้าคุณไม่พลาดเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วในส่วนของเดือน บอกเลยว่าคนที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยในเดือนของ เดือนหน้านะครับเมษาเนี่ยมีโอกาสได้เงิน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทเลยนะครับซึ่งมีคลิปอธิบายไว้อยู่สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้นะครับ นะนี่ก็คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่ฝากทุกท่านสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ตามรับชม